รวงผึ้ง
อีวีมาเร็วลูกโคตรใหญ่ต้อมบอก
มีแต่ต้น
ใบเฮกมาฮักเข้าไปเลยค่ะเข้าไปเร็ว
ระวังพึ่งด้วยนะเฮ้ย
ชึบชึบชึบ
โอ้โหร้อนโอ้แสนอบอุ่น
โอ้ร้อน
อือหือ
จริงๆด้วย อบอุ่น โอ้ข้างล่างก็เด็ดไปหมดแล้วเนาะ
อ่าแก้ว
เออเหลืองบนบนแล้วความสูงเราไม่ถึงไง
เราหาทางเข้าไม่เจอ
ไหนลูก
อืม
อ๋อเนี่ยเหรอ
ไหนอะครับพี่ ข้างบนอ่ะดูข้างบน
โอ้ข้างล่างก็เด็ดไป
เนี่ยกินกินเสร็จแล้วมาทิ้งตรงนี้นะครับ
ค่ะ
กินเสร็จแล้วมาทิ้งตรงนี้ นี่สีชมพูอยู่นี่นี่
สตรอเบอรี่
สีชมพู
สตรอโอ้โหลูกนี้ปะเฮกมาก
แต่ว่ามันไม่มีลูกเลยอ่ะ
อืม
มัน
ใหญ่มาก
เหรอเนี่ย
กินเลย หมุนใช่ป่ะต้อม
ฮะ
หมุนใช่ป่ะ
ดึงออกมาเลยเด็ดเลย
โอ๊ย
อ่าไอ้ไม่เดินเธอ
ฮึ
เธอจิกอ่ะเออเออก้างอ่ะ
จิก
ออกปะ
เออ
ออกปะอ่าแค่นั้นแหละแล้วกินเลย
อืม
อืม
อืม อืม
เอ๊ะมันต้องล้างด้วยไหมอ่ะ
ฮะ
ไม่
ปุ๋ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าเดี๋ยวนะ
บีกินเลยนะ
กินเลยได้แต่ว่า มันต้องไม่ต้องล้างกินเลยกินเลยไม่มียา กินเลย อืม สดกรอบ
อืม
จะหาพันธุ์สีชมพูอ่ะ
กูวีเจอแล้วบอกด้วย
อืม แต่นี่ในรูปมันสีชมพูไหมเนี่ย ดี
เขามีซอสนมด้วย
อืม
ลองดูเช็คดูดิ
จริงค่ะ
นี่แต่ยังไม่เห็นรูปมันเลยอ่ะ
ต้อมขาแปลให้หน่อยสิ
ก็ที่ต้องแปลให้ไงในกระดาษ Angel Hair
แต่ว่ามันยังไม่มีรูปใหญ่เลย
กูวีโชว์หน่อย
นี่ไง
เออคนนั้นเขามีซอสแบบทิ้งไว้
ไม่อ่ะ
นี่ไง สีชมพูแพงสุดไง
จริงวิจิกเลยแพงสุด
ลองดูลองดูนี่น่าจะกินได้นะลองดูนะ ลองดูสักเม็ดหนึ่งไม่เป็นไร
แบบนี้
เนี่ยอย่างเงี้ยน่าจะกินได้แล้ว
นี่กูวีเอาเลย
อืมยังแข็ง กรอบกรอบ เดี๋ยวอีกอีกรสชาติหนึ่ง
อืม เหมือนฝรั่งเลย
อืมอีกรสชาติหนึ่งแสดงว่ายังไม่สุก
อืม
คนอื่นไปไหนหมดอ่ะผู
ห้องน้ำ
เขารู้หรือเปล่าว่าทางนี้
รู้ก็เราเดินตามกันมา
รู้รู้ ทำจ๋าถ่ายวีดีโอให้หน่อย
เออ แดดเมฆบังอะ
อืม เรามาตามลูกต่อไป
ไปเลย
รสชาติไม่เหมือนกันพี่
หวานเปรี้ยว
อันเนี้ยจะหอมกว่า
หวานไหม
อืมข้างในของกังชามันหวานอย่างเดียว
หวานดูลูกเป้งๆต้อม Follow me
ร้อนในนี้
คุณแม่ตรงนี้ เร็วคุณแม่
มันใหญ่มาก ค่อยๆดูเอา
ใหญ่
นี่คุณแม่ลูกนี้เลย
นี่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 โห
แต่มันยังไม่แดงอ่ะ
มันแดงแบบ
ไม่บางบางพานสายพานมันก็จะเป็นแบบ
นี่นี่นี่อ่ะคุณแม่เด็ด ถ่ายวิดีโอเลยนี่ เชิญเด็ดได้เลยค่ะ ถ่ายวิดีโออยู่
ถึงหรือเปล่า ประเด็น
ถึงจ้ะ
วิดีโอวิดีโอ
วิดีโอค่ะ
อ้าว
เด็ดเลย เด็ดเลย
เด็ดเลยนะคะ
จิก
ดึงดึงมาไม่เป็นไรหรอก ไม่มีใครเห็น
นี่ค่ะ
เนี่ย นี่ค่ะ อ่ะ ยูทูบเบอร์เขาพูดเลยรีวิวหนะคะ อ่ะ กินเลยค่ะยูทูบเบอร์
สวยนะคะอ้ำนะ
อ้ำเลยค่ะ
อืม อืม หวานค่ะ
หวานค่ะ เออ
หวาน
เขาจะไปเดินเล่นละ
ขนาดไม่แดงมากก็ยังหวาน
ยังหวาน มือถือต้อมอยู่นี่นะคะ ไม่ต้อมไม่เอามือถือไปเหรอ
ของต้อมต้องจ่ายด้วยไหม บอกเขาใช่ไหมว่าคนนี้ อืม ดีอืม ค่ะเขียวเขียวยัง
ใช่
นี่ถ้าแดงทั้งลูกนะ
นี่แล้วก็คุณแม่ไปอันแพงอยู่นู่นค่ะ คุณแม่ไปไปเอาอันแพงก่อน
นะคะ
อันแพงล็อกนู้น แต่มันจะกรอบมันจะไม่หวานนะคะ
นี่นี่ก็กรอบนะ
นี่นะคะ พันธุ์ขาว ชื่อ Angel Strawberry มันจะกรอบๆ
กรอบ อืม โออิชิ
โออิชิเดส
เนี่ยจ้ะโออิชิใช่
<laughs> ให้ ให้ ให้ไว้ก่อน
ใช่แล้วจ้ะ โออิชิพ่อ
เออ คุณพ่อร่องนี้แพงค่ะ ต้องบอก Angel Strawberry
เนี่ย
เป็นยังไงแพง
แพงแล้วก็กรอบกรอบ
สี สีขาวเนี่ยนะยังหวานนะ
ระวังหัวนะคะ ไหวไหม
ได้ได้ได้ค่อยๆไป
ค่อยๆก้มอีกนิดนึง <laughs> ทางลัด <laughs>
พ่อหาลูกขาวๆเนี่ย
นี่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 คุณแม่
ก็
ทำไมขาวๆอร่อยเลย
ให้คุณพ่อ
นี่ลูกนี้ป่ะคุณนี่นี่นี่ใหญ่
ค่ะ อะไรค่ะ
เนี่ยจ้ะ
ถ่ายคุณพ่ออยู่ค่ะวันในนี้ค่ะ
เธอกินด้วยนะ ใช่
ได้ค่ะ
ขอเธอเป็นคนซ้อนสองใบ
เดี๋ยว ไม่ใช่ค่ะอันนี้เอามาใหม่
อ๋อเอามาใหม่
อร่อยกรอบ อร่อยกรอบ
ลองดู
ลองดู
อยากจะรอดไปเอาวันนี้จ้ะ
ที่บีอย่างเงี้ยคือมันกินได้ยัง
นี่ของชอบ
อันนี้ชื่อ Star Night นะคะ
กี่ลูกแล้วอย่าง นี้
strawberry
นี่ถ้าได้ทั้งลูกอย่างอร่อยอร่อย
ข้างบนสีแดงข้างล่างสีชมพู
อ่า
แต่เนี่ยกรอบอร่อย
อืม
เนี่ย สีขาวเนี่ย
เป็นไง
อันนี้หวาน
อืมกินได้เยอะ
แต่แต่บางลูกหวานนะ
หวานอ่ะอันนี้ก็หวาน
สีชมพูเนี่ย เดี๋ยวยังไม่สุกเยอะเลย
เด็ดเด็ด ขี้เกียจก้ม
<laughs>
ก้มไปเถอะ
หัวโดนปะ
แล้วฝั่งนู้นเหมือนกันไหม
ไม่โดน
มันก็ไปดูดิมีข้างล่างด้วยแม่มันเยอะมาก
โอ้เธอจำใจ
สองพันเก้าร้อยเยน